ชุดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ชุดใหม่
อืม
สำหรับรับรางวัลเลย
อายเขา
ใส่ชุดมารับรางวัลเลยเหรอ สุดยอดจริงๆเลย
หลอกลวงประชาชน
อืมสวย
อืมวันนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วอ่ะ
กลับด้านไปกลับให้หน่อยเออเลิศเลิศ ขอซื้อต่อนะเครื่องนี้นะ
อืม
งามขนาด
ให้พี่ลุงพี่ลุง พี่ลุงถ่ายรูปไหม
โอ้แอปอะไรอ่ะ
อยู่ทั้งวันเลยแท็บเล็ตเครื่องนี้หนูจองแล้วหนูซื้อต่อ
ฮะ แอปของพี่เหรอ
ถ่ายสักรูปไหม
มันคืออะไรอ่ะ
มาทำให้คนกลายผีไปกลายเป็นคนได้ไม่รู้ซื้อเลย
ไม่ถอดแมสเหรอครับ
<laughs> หล่อทะลุแมสเนี่ย
อืม โอเคหนึ่งสอง สาม สามอืม อ่ะเอาใหม่หนึ่ง สองสาม โอเค
พี่อะไรข้อดีของพี่ที่มากับพวกหนูคือพี่จะมีรูปเยอะมาก
อ่ะพี่ลุงมา
จียอนอุ๊ยจียอน
เอ้ย หนึ่งพี่ติดผู้ชายคนนั้น
ทำไมหน้ากลมจังเลยวะ
อุ๊ยสวยแล้วไม่กลมไม่กลมพี่ทำดีๆ สวยอยู่เอามือออก ทีนี้ก็หันมาเฮ้ยต้องให้จัดการให้
เอาชูชูชูนะเออ
สวย เออสวยเชิด
เดี๋ยวก่อน
เชิด
นั่งบัง
เธอสวยสวยสวย
นั่ง
นมใหญ่
โอ้ยไม่ใหญ่
หนึ่ง หนึ่งสอง